สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ก่อนกลับนะคะ ป้าก็แวะเอา อาหารนะคะ ให้น้องไก่นะคะ ฝนก็ตกไปปล่อยๆนะคะ คุณ เอฟ ซี ป้าก็ให้อาหารน้องไก่แล้วป้าก็จะ จะกลับนะคะ จะกลับ ยุงก็เยอะแล้ว ไก่ก็รู้สึกว่าจะ บางๆลงนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ น้องไก่ป้าอรก็โดน โดนลูกหมานะคะ ลูกหมา หมาข้างๆนี่แหละค่ะ ตรงกันข้ามนี่แหละ เขาเลี้ยงหมากันเยอะนะคะ ป้าอรคิดว่าลูกไก่ป้าอรคงจะโดนหมากัดนะคะ ตั้งแต่ป้าอรเลี้ยงมานะคะ ก็ ตายไปแล้วก็ประมาณ สามสี่ ตัวแล้วนะคะ คุณ เอฟ ซี หมาค่ะ หมา หมากัดเนาะค่ะเนาะ เห็น เห็นมีรอยด้วยนะคะ พกช้ำด้วยนะคะ อืม ไอคนจะเข้าก็จะเข้ามันงอยตันทางทีนี้โอ้นอน น้องไก่เอ้ย อ้าว คอนมีก็ไม่ยอมไปงอยกันงอยตันทาง ทางจะเข้า เดี๋ยวป้าออนจะเก็บบวบนะคะเห็นบวบนะคะ ไปฝากคุณย่าพาก่อนนะคะ ค้างบวบย่าพาก็พังลงแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าจะเลาะดูบวบก่อนนะคะปรากฏว่าเห็นบวบอยู่ เห็นบวบย่าพาอยู่นะคะ นู่นอยู่กกไม้นู่น ปลายไม้นู่นค่ะคุณ เอฟ ซี เห็นสองสามลูกนะคะ เดี๋ยวป้าจะเอาไม้นะคะมาสอยเอานะคะ บวบบวบบวบ เดี๋ยวป้าไปหาไม้มาสอยก่อน นี่นะคะบวบ ก็แก่แล้วนะคะเอาไปนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ยังอ่อนอยู่ แกงได้นะคะอันนี้แก่แล้วเอาไปนึ่งนึ่งกินเม็ดนะคะเม็ด ได้สี่ลูกนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะกลับแล้วนะคะค่ำแล้ว ค่ำมืดแล้ว ปิดรั้วแล้วนะคะ ก็เตรียมกลับแล้ว มาค่ะทุกคนกลับบ้านนะคะ ค่ำแล้วค่ำแล้ว อันนี้เป็นนาลุงนะคะ นาลุง ที่ป้าออนเคยซื้อน้องหมูกับลุงนะคะนี่นะคะ ปีกายป้าออนก็ได้ช่วยเกี่ยวนะคะ ปีนี้นะคะหว่านเอานะคะหว่านเอา ปีกายนี่ดำนะคะ คุณ เอฟ ซี ปีนี้ลุงหวานนะคะ ลุงหวาน เตรียมกลับแล้ว มาถึงแล้วนะคะย่าพาทำอะไรเนาะ ย่าเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังอยู่คือนั่งเกลือยุ่งจังซั่น
โอ้ยก็ย่างมานั่งเศร้าเมื่อยนี่ล่ะ
บ่โอ้คือได้ใส่สูทงามแต่มื้อนี่
สะอาด ว่าย ร่างเรา
ได้ใส่สูทงามแต่แท้มื้อนี่ย่าแหม่ โอ้
ว่าทำความสะอาด
บ่ ปูพองเจ้าคืออยู่มืดแท้คือบ่เปิดฟืนเปิดไฟเนี่ย
ประหยัด
โอ้หูจักประหยัดเนาะพ่อใหญ่นี่
ผู้เพิ่นเสียเพิ่นเว้าจม
เอ้าเด้
มันหยัง
เปิดเบิ่งดู อยู่ก่อนไล่แม่ใหญ่อันนั้น
ก็ปวกเออมันไผเก็บ เฮ้ย
เปิดโชว์ เอฟ ซี เนี่ย
โอ้ยยุ่งนะต้องห้ามกัน ก็ไผไผ
ขออภัยหน้าแม่ใหญ่อันติดเขตนั่นล่ะเพิ่นนั่นล่ะเก็บข่อยขอซื้อน้ำเพิ่น ห้าสิบบาท เออ
ไม่ใหญ่เลยไม่ใหญ่เลยไม่ใหญ่
แม่ใหญ่อันนั้นล่ะ
สวนยางฮะ
เออที่เรามา
อืม
เบิ่งหน้าแล้วเราว่าโอ้ยข่อยละไปเก็บเห็ดมาขายเราว่าหมู่บ้านข่อยไปเก็บมาได้เงินเป็นพันว่าซั่น
โอ้ย เออ เออเก็บปวกออก
มื้อนี้ข่อยจะออกมาซ้อมมึงหน้าข่อยดูว่าซั่นเรามาแล้วได้ข่อยเลยว่าโอ
อืม้
ยข่อยว่า
เลาะหันตัวเลาะหันทางมันก็เคยออกอยู่
ข่อยก็เลยว่าขอซื้อไปให้ย่าผ้าแหน่ ย่าผ้าเพิ่นอยากกินแกงเห็ดว่าซั่น
มื่ออื่นนี่สิไปนั่นเพิ่นต้มปลาทู
เพิ่นก็เลยว่า สิเอาน้ำจักบาทเนาะว่าซั่นก็เลยว่าเจ้าสิเอาจักบาทว่าซั่น
อืม
ข่อยอยากได้ไปให้ย่าเพิ่นแกงว่าซั่น
อืม ถ้าตัวเฝ้าอยู่เนาะ
อืมเพิ่นละว่าเอาห้าสิบบาทซะไปว่าซั่นคันแม่นขายตลาดก็เป็นร้อยพุ่นละแม่
อืม ไม่ทางว่า
อืม โอ
มื้ออื่น้สิไปอยู่กับแม่
ย ใส่เสื้องามขนาดเลย ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
พระเจ้ายังมาบอก